คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมเป็นครั้งแรกนะคะต้อมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยนะคะนอยปกติมาฝากนะคะงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนเมษายนเนาะแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่หกกันก่อนนะคะ ผลนะคะออก หก ห้า เก้านะคะเพื่อนๆแล้วก็หก แปดนะคะ เราเข้าเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆก็คือ เลขในตารางมีเลขห้าแล้วก็เลขเก้าเนาะต้อมชอบเก้า ห้านะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับนะคะ ส่วนหก แปดนะคะไม่เข้าค่ะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อเนาะของ วันที่เจ็ดนะคะเลขในตารางมีเลขสี่ค่ะ เลขห้า สอง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆเด่น แปดและเจ็ดนะคะ เลขแปดมีแปดศูนย์ค่ะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้านะคะส่วนเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะส่วนตัวกันนะคะกันเลขสองนะคะเพื่อนๆกันเลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปดนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะต้อมชอบศูนย์หนึ่ง สองสี่ ห้าศูนย์นะคะตัวสุดท้ายก็คือ แปดเจ็ดนะคะท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะแล้วก็เพื่อนๆคะวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขแปดรูดเลขเจ็ดนะคะ เดี๋ยวต้อมจะเจาะเลขเบิ้ลให้ในสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆฮานอยวันที่เจ็ดต้อมว่าเลขเบิ้ลน่าจะยังมานะคะ เดี๋ยวต้อมเจาะเลขเบิ้ลให้ในสูตรวัดดวงเนาะเพื่อนๆคะแล้วที่สำคัญนะคะต้อมเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดทุกๆคลิปเลยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อไปทำบุญนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย